สวัสดีค่ะน้ำฝนครอบครัวนักตกปลาค่ะ วันนี้เราก็มาตกปลากันที่อ่างเก็บน้ำห้วยวังใหญ่ สำหรับหมายนี้ก็อยู่ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลค่ะ สำหรับผลงานของพวกเราในวันนี้ก็ได้ปลาชะโด2ตัว แล้วก็กระสูบ1ตัวค่ะ จริงๆน่าจะได้แต้มเยอะกว่านี้ แต่
อืม
เสียดายมากเลย <laughs> แล้วฝนทำหลุดเยอะ
อ่า
ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ไปติดตามชมคลิปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย ดูถ่ายนี่มาแม่กดถ่ายนี่มาพ่อ
ยกเลย
เดี๋ยว
จับได้ยัง
โอ้
กัดสองทีใช่ไหม
กระสงทีมันอยู่ตรงนั้นตรงเรือ
ตอนแรกได้ยิน
โอ้ถึง แต้มแรกของเรามาแล้วอ้าวหลุดพอดี หลุดแล้ว
กดแบบเขาเรียกว่ากดแบบอัตโนมัติ
ในที่สุด เราก็ตามหาแต้มแรกได้แล้ว นี่
โอเค
นี่ของแม่ได้หาไม่ได้ น่าจะใช้
7 ขีด
7-8 ขีดเนาะ
7-8 ขีดไม่ถึงโลหรอก มันอยู่ใต้บัว กินไม่ได้มีบัว อุ้ย กัดดุจริงวะ กระสูบหรือเปล่า
กัดคล้ายๆเสียงคล้ายๆตัว
เออ
โหดมากพ่อตีเร็ว โอ้ หมดสัตว์ น่าจะปอกไหมวะ
เหมือนกระสูบมากกว่า โอ้ กระสูบน้อยหอยสัง อุ๊ย อุ๊ยโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว ตัวแรกกัดผิดตัวแรกกัดผิด กระสูบอะกระสูบ โอ้โหจะปลดยังไงวะเนี่ย เออปลดได้อยู่ นึกว่ามันอมทีแรก สวิงไง เออไม่ต้องมันเบ็ดสามทางไม่ต้อง มันจะเกี่ยวสวิง
เอาขึ้นยกขึ้นมาเลย
ทำไมจับ สวยเลย
ไม่
ทำไมมันแดงๆเลือดเลย
มันแดงเพราะว่ามัน โดนข้างใน
เออ
โอ้ใช่ใช่มันติดข้างในเลยพ่อเอาอันนั้นมา อยู่ตรงไหนขีด
กล้องก็หมุนไม่ได้ เพราะต้อง
นี่
ได้เอี้ยวตัวมาถ่าย
อันนี้มันแบบ
กล้องไม่ถ่ายไหมนะ
โอ้ ถ่าย
กล้องไม่ถ่ายไหมเออ สุดแล้วเนาะ
เอาไป
เดี๋ยว
นี่
ระวังมือ
ได้อีกตัวแล้วค่ะน้ำใหม่
แต้มที่สอง
แต้มที่สอง เป็นเจ้ากระสูบ
โอ้
ไป
ตอนแรกมันกัดผิดนะ
เข้าไปเลย นี่คุณโดนจับแล้ว
มันตามมากัดที
เรียบร้อยเดี๋ยวติดตามชมแชมป์ต่อไปเลยนะคะ โดนแล้วโดนแล้วย้ำมา
โอ้โห
โอ้ย ป้าโดค่ะ โอ้
มันหลุดได้ยังไง
ย้ำตั้งหลายครั้งนั่นน่ะ โอ้ มันออกมาจากโขดหินตรงนั้น
โอ้ยเสียดาย
โอ้ เสียดายมาก วันนี้ เราก็กินข้าวเที่ยงกลางน้ำ
มันไม่มีร่มเลย นี่คือ
<laughs> เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
หมายที่ไม่มีร่มเราก็ กินน้ำใหม่กินอะไร
ข้าวปั้น
ปั้นเซเว่น
หาสาหร่าย
น้ำฝนกินเกี๊ยวกุ้ง นี่ แค่นี้พอ เอาเขาไม่ได้เอาซอสให้แม่หรอ โอเคค่ะเจอกันใหม่ช่วงบ่าย มันกัดไม่ โอ้ มันกัดขาไหม
โอ้
โอ้สาเหยื่อ ขาขาด พีชีพไปเลย
ขากี่ข้างอ่ะ
ขาดหนึ่งข้างแล้วก็เกือบหลุด ทุกคนทุกคนดูพายุมาแล้วค่ะ
บอกแล้วให้รีบขึ้นรีบ
อยู่ดีๆฝนก็ตกเฉย
โอ้โห ทั้งลมทั้งฝน ตอนนี้กี่โมงบ่ายสองแล้ว ดูท่าน่าจะหนักครับ
สู้ทริปนี้เป็นทริปงานไงมันใกล้จะหยุดแล้ว พระอาทิตย์ก็กำลังออก ตกขนาดไหนก็ยังสู้ แน่ ทิม
เช็คสายแล้วใช่ไหม
เช็คแล้วมันออกไปแล้ว แม่ไม่ได้ไปดึงเช็คสายแต่แม่เห็นมันสายมันออกไปแม่ก็เลยโกงมาก็เลยวัดสองมือเลย
วัดสวน แล้วมันหลุดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ พาแล้วขึ้นมาพ่อ ว่ามีฟองปากกาเนี่ย ปลาอะไร ดู ชะโด
ตักเลยตักเลย
พ่อพ่อพ่อ
ยกเลยยกเลย
พ่อเลยพ่อเลยเลย วางวางวางก่อน
โอ้โหกัดกบยางเฉย
โห
<laughs>
เอ้า
อะไร
ให้ถ่ายไหม
ถ่าย
โอ้ย
Gripper
ยังโหด ให้ โอ้ พุ่งมากัดนึกว่าปลาช่อนนะนี่
โอ้ตัวนี้
เดี๋ยว นี่ โอ้ตัวใหญ่
แต้มที่3
ตัวที่สาม ดู
ประมาณโลอ่ะ
กัดกบยางเฉยเลย ประมาณโลนึกว่าปลาช่อน
ทีมปลด ปากมันทะลุป่ะ
ใส่ตรงนี้ ไม่เจ็บหนักหรอก
มันจะเจ็บหนักเพราะ gripper แน่เลย
นี่
ที่พ่อพาขึ้นมา
ไปติดตามชมแต้มต่อไปกันค่ะ